แนวคิดการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในอวกาศมีมานานแล้วครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มีการออกแบบรูปทรงอาณานิคมอวกาศที่หลากหลาย แต่ผมจะขอยกตัวอย่างรูปทรงที่ต่างกัน สาม รูปแบบหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง Cylindrical Colony หรือแบบทรงกระบอก หรือเรียกว่า O'Neill cylinder โดยนักฟิสิกส์ชื่อ O'Neill Gerard เป็นการออกแบบรูปทรงยานอวกาศแบบทรงกระบอก ที่เลือกใช้ทรงนี้ก็เพราะว่าเป็นรูปทรงที่มีประสิทธิผลมากที่สุดเมื่อคำนึงถึงปัจจัยด้านแรงโน้มถ่วง วงจรกลางวันกลางคืน แสงแดด และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โครงสร้างจะประกอบไปด้วยกระบอกสูบ สอง อันยาว ยี่สิบ ไมล์ หรือ สามสิบสอง กิโลเมตร และมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ ไมล์ หรือประมาณ ห้าจุดหก กิโลเมตร แต่ละกระบอกจะมีพื้นที่ดิน สาม ส่วน สลับกับหน้าต่าง สาม บาน ทำจากกระจกและพลาสติกที่แบ่งออกเป็นแผงเล็กๆ มีกระจก สาม บานที่สามารถเปิดปิดได้ ทำจากอลูมิเนียมฟอยล์ มุมการเคลื่อนที่ของกระจกที่แตกต่างกัน ทำให้แสงอาทิตย์กระทบต่างกัน ทำให้เกิดวงจรกลางวันและกลางคืน พื้นที่ดินทั้งหมดแบ่งไว้เป็นที่อยู่อาศัย ป่าไม้ ทะเลสาบ แม่น้ำ และสัตว์ต่างๆ สามารถรองรับผู้คนได้หลายล้านคน กระบอกสูบจะอยู่คู่กันและหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อให้ด้านหน้าชี้ไปยังดวงอาทิตย์เสมอ จากรูปภายนอกจะมีวงแหวนขนาดใหญ่อยู่รอบๆฝาปิดด้านบนสุด ซึ่งจะหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์ วงแหวนนี้จะใช้สำหรับทำการเกษตร โดยแยกจากพื้นที่อยู่อาศัย จากรูปก็จะเห็นว่าแหวนประกอบไปด้วยวงกลมขนาดเล็กที่เรียงต่อกัน โดยแต่ละโมดูลก็จะมีสภาพแวดล้อมต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เพื่อนำมาทำเซตอาหารที่หลากหลาย เนื่องจากดวงจันทร์เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไทเทเนียมและอลูมิเนียม จึงมีแนวโน้มจะนำโลหะเหล่านี้มาใช้ในอาณานิคม ภายในอาณานิคมที่อยู่อาศัยหรือพื้นที่ธรรมชาติ จะเกาะตามพื้นผิวโค้ง เมื่อเราเงยหน้าขึ้นไปก็จะมองเห็นบ้านเรือนอีกฝั่งหนึ่ง ภูมิอากาศภายในสามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยจะขึ้นอยู่กับการโหวตของผู้คนในอาณานิคม ส่วนรูปนี้จะเป็นมุมมองจากด้านข้าง จะมองเห็นเป็นก้อนเมฆที่มีความสูงจากพื้นผิวประมาณ สามพัน ฟุต หรือ เก้าร้อย เมตร แรงบันดาลใจในการออกแบบทิวทัศน์มาจากทัศนียภาพของเมืองซานฟรานซิสโกและสะพานโกลเด้นเกต ภาพนี้เป็นตอนที่เมืองเกิดสุริยุปราคา ซึ่งจะสาดแสงสีแดงไปทั่วเมือง พบเห็นได้บ่อยกว่าตอนอยู่บนโลก ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ได้มีการนำทฤษฎีอาณานิคมทรงกระบอกสูบมาใช้ในนิยายวิทยาศาสตร์ชื่อว่า Rendezvous with Rama แต่งโดย ซี คลาร์ก แบบที่สอง เรียกว่าแบบ Toroidal Colonies หรือแบบวงแหวนที่เรียกว่า Stanford torus เป็นแนวคิดอาณานิคมอวกาศที่ออกแบบโดยกลุ่มนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และนักการศึกษาของ NASA ในช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่มหาลัยสแตนฟอร์ด ที่มาในการออกแบบเกิดจากความกังวลเรื่องการใช้พลังงานของมนุษย์ที่สิ้นเปลือง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตในอนาคต จึงออกแบบให้มีการควบคุมการใช้พลังงานแบบใหม่ โดยเน้นในการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ในอวกาศ และส่งพลังงานกลับมายังโรงไฟฟ้าบนโลก เพื่อขายพลังงานให้กับผู้คน ดังนั้นอาณานิคมนี้จะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับคนงานเท่านั้น วงแหวนสแตนฟอร์ดมีความยาวเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ส่วนวงแหวนสำหรับที่อยู่อาศัยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ร้อยสามสิบ เมตร สามารถจุได้ หนึ่งหมื่น คน ในขณะที่อาณานิคมหมุนรอบวงโคจร ตัววงแหวนก็จะหมุนไปด้วยเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วง โดยหมุนหนึ่งครั้งต่อนาที เพื่อให้เกิดแรงโน้มถ่วงเทียม ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง จี จากรูปด้านบนสุดจะมีแผ่นกระจกเอียง สี่สิบห้า องศา เพื่อสะท้อนแสงอาทิตย์ให้กระทบลงมาสู่พื้นที่อาศัย ถัดลงมาส่วนตรงกลางสุดจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อและผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ ห่างออกไปอีก สิบ เมตร จะมีดาวเทียมที่ใช้สำหรับผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเส้นที่เห็นตรงกลางนี้จะเป็นท่อยาว ทำหน้าที่เป็นตัวผูกโยงดาวเทียม และดาวเทียมนี้จะจ่ายพลังงานส่วนที่เหลือไปยังอาณานิคม แผ่นตัวนำความร้อนที่อยู่ข้างใต้จะทำหน้าที่กระจายความร้อนที่ไม่จำเป็นออกไป รูปนี้แสดงรูปตัดภายในวงแหวน จะเห็นว่าบ้านเมืองจะอยู่บนผิวด้านล่าง ส่วนด้านบนจะเป็นหน้าต่างที่รับแสงสะท้อนจากกระจก สาม แบบ Bernal Sphere อาณานิคมอวกาศนี้มีก้อนทรงกลมอยู่ตรงกลาง มีวงแหวนเรียงต่อกันเป็นชั้นๆ ทั้งหัวท้าย เป็นการออกแบบที่ส่วนหนึ่งจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยรองรับได้ หนึ่งหมื่น คน และอีกส่วนจะแบ่งเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่มีการผลิตที่หลากหลาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการจัดหาพลังงานสะอาดในอวกาศที่ราคาไม่แพง โดยสร้างสถานีดาวเทียมพลังงานแสงอาทิตย์ และส่งพลังงานผ่านคลื่นไมโครเวฟกลับมายังโลก จากรูป ภาพนอกรูปทรงกลมตรงกลาง เป็นพื้นที่สำหรับอยู่อาศัย เส้นรอบวงยาว หนึ่ง ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร การใช้รูปทรงกลมนั้น เนื่องจากเป็นรูปทรงที่เหมาะสมที่สุดในการกักเก็บความดันอากาศ และการป้องกันรังสี วัสดุเปลือกหุ้มโดยรอบทำจากตะกันของพื้นผิวดวงจันทร์ จะช่วยป้องกันรังสีคอสมิกและเปลวไฟจากดวงอาทิตย์ ซึ่งตัวทรงกลมนี้ก็จะหมุนรอบตัวเองเพื่อให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่มีค่าใกล้เคียงกับแรงโน้มถ่วงโลก ถัดมาเป็นอุปกรณ์ติดตั้งที่คล้ายไม้พายทำหน้าที่แผ่กระจายความร้อนส่วนเกินออก และส่วนที่เป็นวงแหวนเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับการทำเกษตรกรรม แผ่นโค้งที่เรียงกันเป็นวงแหวนรอบทรงกลมนี้ มีเพื่อสะท้อนแสงอาทิตย์เข้าสู่อาณานิคม อันนี้เป็นภาพจำลองภายในนะครับ จะเห็นว่ามีระยะทางที่สั้นมาก รถยนต์จึงอาจไม่จำเป็น แต่ใช้วิธีในการเดินแทน ซึ่งถ้าจะเดินจากบ้านไปยังแกนหมุน จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที แนวคิดนี้ออกแบบโดย NASA ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จากการศึกษาอาณานิคมประเภทนี้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการใช้วัสดุและโครงสร้างที่แข็งแรง ถือเป็นการออกแบบที่สามารถนำไปต่อยอดได้ เอาล่ะ ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเราต้องอยู่แบบไหนในอนาคตกัน แต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แกะแบบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ